เมื่อคืนที่ผ่านมาสามทุ่ม เกิดกระสอบทรายกั้นแม่น้ำมูลตามชุมชนซึ่งสูงกว่า สี่สิบ เซนล้มพังทลายลงมา ยาวกว่า สาม เมตร จริงๆเมื่อวานเนี่ยนำเสนอให้เฝ้าระวังกันอยู่น้ำในเขตเมืองอุบลกับวารินชำราบหลังจากฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่คืนวันเสาร์
ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลสูงขึ้นค่ะแล้วก็มีน้ำจากเขื่อนลำปาวที่ระบายออกมาอีก
ส่งผลให้น้ำที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด
ที่สะพานเสรีประชาธิปไตยอะค่ะเพิ่มระดับขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดเมตรแปดสิบเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณแปดเซน
ปอพอต้องเดินเครื่องเร่งระบายน้ำออกจากชุมชนท่าบ้งมั่ง ท่ากอไผ่อำเภอวารินวารินปรากฏว่าสามทุ่มที่ผ่านมาน้องไบรท์
โอ้
แตกแล้วทีนี้
ชุมชนท่ากอไผ่ใช่ค่ะกระสอบทราย
นี่นายกเพิ่งไปนะ
ก็
กั้นแม่น้ำมูล
ได้ทั้งไม้ทั้งบานประตู
ที่สูงประมาณสี่สิบเซนล้มพังทลายลงมายาวประมาณสามเมตรค่ะ
ลูกเล็กเด็กแดง ช่วยกันกั้นกระสอบทราย
แม่น้ำมูลก็ทะลักเข้ามาท่วมชุมชนท่ากอไผ่ทันทีนะคะ
ก็พยายามจะปิดกั้นเอากระสอบทรายมาช่วยกันอย่างทุลักทุเลท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง
ชาวบ้านบอกมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะค่ะเก็บข้าวของทรัพย์สินมีค่าไม่ทัน
หนุ่มๆขยับออกก่อนลูกขยับออกก่อนลูก
นี่
เออลง
อ่ะท่านผู้ชมฮะ
ข้างล่างสิลูกครับผม
คือสถานการณ์เนี่ยสองวันที่ผ่านมาแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญวันละ เจ็ดถึงแปด เซนนะ
ใช่เมื่อวานนี้เจ็ดเมตรแปดสิบสามเซนนะคะ แต่ที่สุดชาวบ้านก็ช่วยกันได้สำเร็จอุดรอยรั่วได้นะคะช่วงกลาง
ขึ้นไปทางลำปางท่านผู้ชมครับ ประมาณสักหกโมงเย็นที่ผ่านมาฝนตกหนักในพื้นที่ลำปางต่อเนื่องแล้วหลายชั่วโมง แล้วน้ำป่าท่านผู้ชม
จาก จากอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลอำเภอห้างฉัตรค่ะหลากลงมาสู่ลำห้วยแม่ตาลแล้วลำน้ำแม่ตาลน้ำก็เอ่อล้นไปท่วมพื้นที่การเกษตรกับบ้านเรือนของชาวบ้านอีกทีค่ะที่อำเภอห้างฉัตรเขตตำบลเวียงตาลนะคะ
อืม อ่ะ เฝ้าระวังกันนี่ยังไม่พ้นนะเพราะพยากรณ์อากาศเมื่อวานนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแปดสิบทั้งประเทศเลยวันอาทิตย์วันจันทร์วันนี้
หกสิบถึงเจ็ดสิบแปดสิบภาคเหนือ
เจ็ดสิบแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้
นี่ อันนี้มาจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือกับอีสานตอนล่าง เนี่ยร่องนี้ไม่ไปสักทีนะ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะเราเลยยังมีฝนอยู่นะคะตกหนักมากเนี่ยคืออีสานกับภาคเหนือ
ขณะที่กรมอุตุออกประกาศพายุโคอินุฉบับที่แปดอ่อนกำลังจากไต้ฝุ่นลงมาเป็นโซนร้อนกำลังแรงแล้ว
ตีสี่ที่ผ่านมาค่ะความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวทางตะวันตกค่อนเหนือช้าๆนะคะคาดว่า สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำแล้วก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย
ท่านผู้ชมน้ำทางโซนเหนือท่านผู้ชมอย่าลืม มีคำเตือนแล้ว สิบจังหวัดเจ้าพระยา ท่านผู้ชม
ค่ะ
อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีอยุธยาลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานคร ให้ระวังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเริ่มจะล้นตลิ่งแล้ว
วันที่ เก้า ไปจนถึง สิบห้า ตุลาคมเลยนะคะ
อ้าวคิดถึงบางบานเสนาแล้วเนี่ย หรือผงเพงที่อ่างทอง โดนแน่ๆ จริงๆท่านต้องเตรียมรับมือเถอะ
ค่ะ